ลองสังเกตไปพร้อมกันนะคะเป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวลงลงพื้นที่ ชายหาดจอมเทียนพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตอนค่ำๆค่ะเห็นชัดเจนนะคะมีประชาชนทั้งคนไทยคนต่างชาติออกมานั่งรวมตัวจับกลุ่มอยู่ริมทางเท้าริมชายหาดไม่พอนะคะบางคนแหมลงไปเล่นน้ำทะเลแต่ที่เขาห้ามแน่ๆห้ามมานั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันแต่ก็ยังเจอตลอดแนวชายหาดค่ะโดยไม่ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดมีคำสั่งเรื่องมาตรการเร่งด่วนป้องกันโควิด สิบเก้า กำหนดชัดเจนว่าพื้นที่ชายหาดชายทะเลอ่างเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดชลบุรีห้ามจัดให้มีการมั่วสุมรวมกลุ่มดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดของโรคได้หรือเป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายแก่ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงในทุกรูปแบบ นอกจากนี้ยังพบว่าตอนเย็นๆยังมีคนมาออกกำลังกายริมชายหาดพัทยาออกกำลังกายเนี่ยเขาไม่ห้าม
ครับ
แต่ทีนี้ไปเจอว่าคนที่มาออกกำลังกายแหมไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเตือนปุ๊บไม่พอใจเกิดการถกเถียงแล้วก็โต้เถียงกันด้วยค่ะ
สวมแมสครับผม ฮะทำไมไม่สวมแมสครับ
เห็นว่าเป็นที่สาธารณะมาออกกำลังกายที่กว้างที่โล่งไม่ใช่ห้องแอร์ไม่ใช่ที่อับไม่ใช่ที่ชุมชนคนเยอะ
ฮะ นี่คือสาเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ ไม่ยอมสวมแมสนะครับนะฮะนะครับ
ค่ะ
อ่าเนื่องจากไม่ยอมสวมแมสนะครับนะครับเป็นเป็นคนไทยนะครับ
คือคุณพี่ครับ เออจริงๆประกาศของจังหวัดค่อนข้างชัดเจนถ้าเกิดว่าจะออกมาจากนอกเคหสถานเนี่ยฮะก็คือว่าต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยไม่อย่างนั้นแล้วคือว่าฝ่ายปกครองเองเนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาพบเห็นสามารถไปตักเตือนแล้วก็ดำเนินการเอาผิดอย่างนี้ได้นะฮะแต่ทีนี้ฮะที่ฟังเสียงนะฮะคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยคือว่าเขาก็มีความเชื่ออยู่ว่าพอมาอยู่ในที่กลางแจ้งแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะปลดหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยออกได้นี่คนที่มาออกกำลังกายนะครับที่บริเวณชายหาดพัทยาเนี่ย บอกว่าไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัยเมื่อมีการโพสต์เรื่องนี้ก็ทำให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นไปจำนวนมากเลยนะครับ คือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะหากว่าไปถามพันตำรวจตรีจิรวัฒน์สุคนทรัพย์ หัวหน้าฝ่ายเทศกิจรักษาการผู้อำนวยการส่วนรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงเมืองพัทยานะครับก็บอกว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าสถานที่สาธารณะอย่างชายหาดพัทยาก็มีการพูดคุยตักเตือนครับกรณีที่ว่ามีผู้ไม่สวมหน้ากากอนามัยมาโดยตลอด ผู้ที่ออกมาออกกำลังกายคนหนึ่งก็บอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยควรสวมหน้ากากอนามัยเพราะว่านอกจากจะเป็นการป้องกันตัวเองแล้วก็ยังเป็นการช่วยกันป้องกันคนอื่นแต่ว่าทั้งนี้นะครับควรที่จะเลือกหน้ากากอนามัยที่สามารถหายใจได้สะดวกนะครับไปฟังเสียงหน่อยนะครับ
ก็ควรจะ save ตัวเองอะนะ แล้วก็ save คนอื่นด้วยอะพูดถึงถ้าใส่แมสมันก็ได้ทั้งสองฝ่ายใช่ไหม ถ้าเกิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไร ก็ save ให้คนอื่นเนาะแต่ถ้าตัวเองเป็น ไม่สบายหรืออะไรอ่ะ มันก็ ช่วยทั้งตัวเราแล้วก็ช่วยทั้งคนอื่นด้วยนะ
อยากฝากอะไรเกี่ยวกับที่ว่ามาออกกำลังกายในในช่วงนี้ครับที่ว่ามีโควิดอยู่
ก็
การป้องกันอยากฝากอะไรไหมครับ
ก็ก็ดีค่ะออกกำลังให้แข็งแรงก็ดี
แล้วควรใส่แมสในที่สาธารณะเลย
ใส่แต่ว่าก็ก็เลือกเอาสมมติว่าเราอย่างเราวิ่งเราอะไรก็ใส่แบบที่มันไม่ต้อง
อืมอืมอ่าอ่าหายด้วย
แบบหายใจสะดวกหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่งั้นมันก็ไม่ไหวเนาะเออ
อ๋อครับผม
ก็เลือกเลือกแมสเอา
อ๋อ
แต่ควรจะใส่
เจอน้อย
ครับ
ลองสังเกตดูสิคะคุณผู้ชมที่ทีมข่าวของเราลงลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะ อันนี้เนี่ยคือไม่ผิด
อืม
เดินเล่นจ็อกกิ้งวิ่งออกกำลังกายในถนนเลียบชายหาดเนี่ยทำได้ก็ลองสังเกตดูส่วนใหญ่ก็สวมหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากากอนามัยกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันละค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะไปเจอส่วนน้อยซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นชัดเจนเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้การตักเตือนแล้วก็บอกบางทีอาจจะ ลืมไปบ้างอาจจะเข้าใจผิดไปบ้าง
ครับ
ก็ปฏิบัติตามมาตรการกันนะคะที่พัทยาที่ชลบุรีสรุปรวมแล้วก็คือถนนเลียบชายหาดเขายังอนุญาตให้มาเดินเล่นออกกำลังกายได้
ได้
ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ห้ามไปจับกลุ่มรวมกลุ่มกันไปนั่ง
ดื่ม
ร่มเตียงนี่ไม่ได้
อืม อ่า
แล้วก็จะมาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ได้นะ
ครับอันนี้สำคัญมากจริงๆแล้วก็มีข่าวเนี่ยในเมืองพัทยามาตลอดเลย มีคนคอยไปเตือนนะครับ เห็นนั่งรวมกันหน่อยนะฮะ มีแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องมีการผลักดันให้กลับไป ว่าจะไปดำเนินคดีเนี่ยก็ทราบกันอยู่นะฮะว่าโหปากท้องทุกวันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่แล้วนะฮะ ก็ขอความร่วมมือกัน เพราะว่านี่ฮะคุณผู้ชมฮะ การสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเนี่ยคุณหมอย้ำเตือนตลอดนะ มันสร้างความปลอดภัยกับเราได้นะครับบางทีเนี่ยไปนั่งรวมกันอยู่ใส่หน้ากากผ้าไปก็จริงนะ แป๊บหนึ่งฮะถอดออกตอนรับประทานไงมีประสบการณ์ที่ทำให้เห็นมาแล้วนะฮะว่าสามารถทำให้ติดเชื้อได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นี่นอก